ตอนที่ 326 เงาของโทริออส โถงใต้ดินกลับสงบอีกครั้งหลังเสียงโครมครากและคำรามของอสูรเงียบลง ฝุ่นและเศษหินยังคงฟุ้งกระจายแต่ไม่มีพลังเวทหรือความรุนแรงใดเหลืออยู่ เรนยืนครึ่งตัวสั่นหอบหายใจเต็มปอด ริกนั่งลงขาครึ่งหนึ่งเต็มไปด้วยเลือดและรอยขีดข่วนทั่วตัว โทริออสยืนอยู่ข้างเขามือที่จับดาบเพลิงยังสั่นเล็กน้อย พวกเขาแต่ละคนนำยาฟื้นฟูร่างกายและพลังขึ้นมาดื่มถึงมันจะรักษาไม่ได้มากอย่างน้อยก็พอให้มีแรงเพิ่มขึ้นมานิดหน่อย เรนหันมองโทริออสอย่างระวังเพราะเขาเคยส่งคนมาไล่ล่าเรน เจ้าคิดอะไรอยู่ โทริออสพยักหน้าเล็กน้อย ข้าช่วยเจ้า แต่ข้ายังไม่ลืมเป้าหมายของตัวเอง ริกกัดฟันเบาๆ ฟังไว้นะโทริออส ตอนนี้ไม่มีใครอยู่ข้างเจ้าแล้ว อย่าคิดหักหลัง โทริออสถอนหายใจหนัก ข้ารู้ ตอนนี้มันจบแล้ว แต่ความจริงคือพลังของประตูนั้นยังมีบางส่วนฝังอยู่ในพื้นที่นี้ พลังที่เพียงเจ้าไม่เห็น และมันรอผู้ที่แข็งแกร่งพอจะดึงมันออก เรนขมวดคิ้ว หมายความว่าภัยยังไม่หมด โทริออสพยักหน้า ใช่ พลังบางส่วนถูกประทับไว้ในตัวข้าเอง และในตัวเจ้าด้วย เขายกมือข้างหนึ่งปล่อยให้แสงสีเขียวอ่อนพุ่งออกจากฝ่ามือ นี่คือสิ่งที่เหลือหลังการผนึก ริกชี้ไปที่โทริออส เจ้าจะเก็บไว้กับตัวเองหรือมันจะทำให้เมืองนี้ตกอยู่ในอันตรายอีกครั้ง โทริออสสบตาเรน ข้าต้องเลือก จะเก็บไว้เพื่อเตรียมต่อสู้ หรือจะปล่อยให้มันดับ เรนยืนนิ่ง ถ้าใช้มันเพื่อตัวเจ้าเอง พลังนั้นอาจดึงดูดผู้คนหรือสิ่งมีชีวิตที่รุนแรงมาที่นี่อีก ทันใดนั้นเสียงลมแผ่วเบาแทรกผ่านโถง เงามืดเล็กๆปรากฏบนพื้นหินใกล้ประตูที่เพิ่งปิด มันเป็นร่างเล็กแต่ดวงตาสีแดงฉานมองตรงมาที่เรนและโทริออส ริกยืดตัวตรง ข้ารู้สึกถึงพลัง ไม่ใช่พลังที่เรารู้จัก มันแฝงอยู่ในพื้นที่นี้ เรนยืนนิ่งมองเงานั้น นี่อาจเป็นเงาที่เหลือหลังประตู หรือผู้ที่รอดชีวิตจากพิธี โทริออสเงยหน้าขึ้นมองเพดาน สงบตอนนี้ แต่เงาที่เหลืออาจหมายถึงภัยครั้งใหม่ เราต้องเตรียมพร้อม ริกยืดตัวเต็มแรง ถ้าแบบนั้นเราจะพักแค่พอหายใจ แล้วจากนั้นต่อสู้ต่อ เรนพยักหน้า ใช่ เราเพิ่งเริ่มต้น ประตูปิดแล้ว แต่ภัยยังไม่จบ ทั้งสามยืนอยู่กลางโถงใต้ดิน ฝุ่นหินลอยปกคลุมแต่ความตึงเครียดยังไม่ลด เงาสีแดงเล็กๆยังแฝงอยู่ในมุมมืด รอเวลาที่จะปรากฏออกมาเต็มตัว สงบเพียงชั่วคราว เงาใหม่กำลังเตรียมก้าวเข้ามา ตอนที่ 327 เงาปริศนา ความเงียบคลุมโถงใต้ดินฝุ่นยังลอยฟุ้งแต่ทุกสายตาจับจ้องไปที่มุมมืด เงาสีแดงเล็กๆเริ่มขยายตัวจนกลายเป็นร่างมนุษย์สูงใหญ่ดวงตาแดงฉานสะท้อนแสงเล็กน้อย ริกยืดตัวเต็มแรงมือกำหมัด นี่มัน ใคร โทริออสก้าวไปข้างหน้าดับเพลิงในมือส่องแสงเล็กน้อย พลังมัน แปลกมาก ไม่ใช่ของมนุษย์ธรรมดา เรนยืนตัวตรงแสงสีเขียวอ่อนจากศูนย์พลังชีวิตยังคงล้อมร่าง อย่าเพิ่งโจมตี สังเกตก่อนเงานี้อาจไม่ได้เป็นศัตรูตรงๆ เงาปริศนาก้าวออกจากมุมมืดร่างสูงใหญ่คล้ายมนุษย์แต่ผิวหนังดำขลับแวววาวเหมือนคริสตัล มือทั้งสองข้างมีลวดลายเรืองแสงสีแดง เจ้าทั้งสาม เจ้าคือผู้ปิดประตูงั้นหรือ เสียงก้องเหมือนสะท้อนออกมาจากทุกมุมโถง ริกขมวดคิ้ว มันรู้จักเราหรือไง แล้วมันคือใคร โทริออสกระชับดาบเพลิง ฟังให้ดี นี่อาจเป็นสิ่งที่รอดจากพิธี หรือใครที่ได้รับพลังจากประตูตรงนั้น เงาปริศนาก้าวเข้ามาใกล้แสงสีแดงสาดรอบตัวราวกับสนามพลัง พื้นสั่นสะเทือนและฝุ่นหินฟุ้งกระจาย ริกพุ่งเข้าประชิดพร้อมตะโกน เรน ระวัง พลังมันแรงเกินไป เรนพยักหน้า เปิดใช้ศูนย์พลังชีวิตต้องพร้อมสกัดไม่ให้มันโจมตี เงาปริศนาไม่โจมตีทันทีแต่ยกมือขึ้น ข้าไม่ใช่ศัตรูโดยตรง แต่เจ้าคือภัยต่อสมดุลของมิตินี้ หากพลังนั้นใช้ผิดที่หรือผิดเวลา มิตินี้จะไม่เหลือสิ่งใดให้ยืนอยู่ โทริออสกัดฟัน เจ้าจะมาหยุดข้าหรือไง เจ้าเป็นใคร เงาปริศนากวาดสายตาทั้งสาม ข้าคือเงาที่เหลือจากพลังประตู บางส่วนของข้าฝังอยู่ในดินแดนนี้เพื่อคอยตรวจสอบสมดุล หากผู้ใดใช้พลังอย่างไม่ระวัง ข้าจะปรากฏ ริกถอนหายใจหนัก หมายความว่าข้าไม่สามารถต่อสู้กับมันได้หรือ นี่มัน พลังแบบเทพเลยนะเนี่ย เรนก้าวเข้าไปตรงกลางร่างยังล้อมด้วยแสงสีเขียว ข้าไม่ต้องการต่อสู้ ถ้าเจ้าจะเป็นเงาตรวจสอบสมดุล ข้าจะร่วมมือ แต่ถ้าเจ้าจะทำลายเราจะต้องป้องกันตัวเช่นกัน เงาปริศนาหยุดชั่วครู่ เจ้าฉลาด แต่ข้ายังต้องทดสอบเจ้าว่าเจ้าเหมาะสมหรือไม่ การตัดสินใจครั้งนี้จะกำหนดอนาคตของพวกเจ้า ริกหันไปมองเรน เฮ้การทดสอบอะไรนี่ มันจะยากเกินไปหรือเปล่า โทริออสยืนสังเกต ไม่ว่าจะทดสอบแบบไหน เราต้องพร้อม แสงสีแดงและสีเขียวส่องผสมกันร่างเงาปริศนาสะท้อนออกมาพร้อมพลังอันลึกลับ ทุกสายตาจับจ้องไปยังจุดศูนย์กลางของโถง นี่คือการเผชิญหน้าครั้งใหม่ และเมืองยังไม่ปลอดภัย ตอนที่ 328 การทดสอบเงาปริศนา โถงใต้ดินสงัดลงอีกครั้ง ฝุ่นลอยฟุ้งแต่แรงกดดันจากเงาปริศนาทำให้ทุกลมหายใจเหมือนถูกบีบ เงาปริศนาก้าวเข้ามาใกล้ เพื่อพิสูจน์ว่าเจ้าคู่ควรพลังที่เหลือจากประตู ข้าจะทดสอบทั้งสามของเจ้า ริกกัดฟัน ทดสอบ แบบต่อสู้เหรอ ข้าไม่กลัวหรอกนะ เรนพยักหน้า ระวัง ไม่ใช่ว่ามันอยากให้ต่อสู้เท่านั้น แต่ทดสอบทุกด้าน ทั้งพลังความคิดและจิตใจ เงาปริศนาหันไปที่ริก เจ้าต้องเผชิญการทดสอบร่างกายที่สุดขีด ทันใดนั้นพื้นใต้เท้าริกแตกออก เขาพุ่งตกลงไปในช่องว่างที่เต็มไปด้วยหนามและรอยแยกพลังเวท โห นี่มันเวทีฆ่าคนชัดๆเลย ริกตะโกนแต่ดวงตาเปล่งประกายความตื่นเต้น ถึงร่างกายเขาจะบาดเจ็บหนักอยู่ก็ตาม เขาเริ่มใช้พลังที่ฝึกมาฟาดหมัดและเตะท่ามกลางแรงต้าน หนามและแรงดึงพยายามสกัดแต่เขาฝ่าผ่านทุกอุปสรรค เสียงหัวเราะบ้าคลั่งของริกดังก้อง ไม่ง่ายหรอก ข้าจะไม่แพ้ โทริออสถูกเงาปริศนาทดสอบจิตใจ ภาพหลอนปรากฏขึ้นรอบตัว เห็นเมืองที่เขาอยู่พังพินาศประชาชนถูกทำร้ายด้วยพลังของตัวเอง ความคิดในหัวของเขาดังขึ้น ข้าจะปล่อยเมืองนี้ไปไหม หรือจะเสี่ยงต่อการใช้พลังเพื่อรักษาและเพิ่มความแข็งแกร่ง เขาหยุดคิด แม้เมืองจะต้องเสี่ยงข้าจะไม่ใช้มันเพื่อตัวเอง แต่เพื่อปกป้องผู้ที่ไม่รู้เรื่อง แสงสีแดงอ่อนจากเงาปริศนาสะท้อนบนใบหน้าของเขา ผ่านการทดสอบจิตใจแล้ว แต่ยังไม่จบ เรนถูกทดสอบทั้งพลังและจิตใจ รอยแยกสีดำปรากฏขึ้นรอบตัวเขาเงาดำพุ่งเข้าหาเขาจากทุกทิศทาง นี่คือภาพสะท้อนของผลลัพธ์หายนะ ถ้าเจ้าใช้พลังไม่ระวัง เขาต้องต่อสู้กับเงาของตัวเองทั้งความกลัวความทะเยอทะยานและความสงสารต่อโลก เรนลมหายใจลึก ศูนย์พลังชีวิต รวมร่าง ข้าจะไม่ให้มันพัง แสงสีเขียวฟุ้งออกจากร่างเขาต่อสู้กับเงาที่สะท้อนทุกด้านของจิตใจ ร่างเงาทุกตัวสลายไปทีละน้อย เสียงสะท้อนของเงาปริศนาดังขึ้น เจ้าผ่านและเข้าใจสมดุลแล้ว เงาปริศนาหยุดก้าว ทั้งสามพวกเจ้า ผ่านการทดสอบแล้ว พลังที่เหลือจากประตูนี้จะอยู่ในความรับผิดชอบของเจ้า เจ้าต้องรักษาสมดุลและป้องกันไม่ให้มันตกไปในมือผู้อื่น ริกถอนหายใจหนัก แค่เห็นแสงสีแดงนั่นก็เหนื่อยแล้วนะ ข้าผ่านแล้วจริงๆหรือเนี่ย โทริออสพยักหน้า แม้ไม่เต็มใจ ก็ยอมรับได้ เด็กนี่เก่งกว่าที่คิด เรนมองเงาปริศนา เราจะรักษาสมดุลและไม่ให้มันทำลายดินแดนนี้แต่ก็ไม่รับปากว่าจะทำได้ถึงตอนไหนก็เถอะ เงาปริศนายิ้มบาง ข้าทดสอบพวกเจ้าแล้วแต่อนาคตจะทำยังไงมันก็อยู่ในมือพวกเจ้า เงาปริศนาค่อยๆลอยขึ้นเหนือพื้นก่อนจะสลายตัวเป็นแสงเล็กๆ โถงใต้ดินกลับสงบอีกครั้ง แต่ทุกคนรู้ดี ดินแดนนี้ยังมีเงามืดรออยู่อีกมากมาย เพราะไม่รู้ว่าจะมีใครเปิดประตูเชื่อมไปยังมิติปริศนาอีกมากแค่ไหน หรือประตูมิติพวกนี้จะเกี่ยวข้องกับผู้สังเกตการณ์ต่างมิติและพื้นที่เงามิติบิดเบือนที่พวกเขาเคยเจอที่ดินแดนวิวัฒนาการชั้นที่หนึ่งหรือไม่ ถึงการทดสอบเสร็จสิ้นแต่ภัยใหม่ยังคงรอพวกเขาอยู่ในเงามืดอีกมากมาย ตอนที่ 329 ฟื้นฟูร่างกายและแยกทาง เสียงฝีเท้าหนักๆดังก้องไปตามปล่องทางใต้ดิน เรนกับริกเดินออกจากความมืดที่เต็มไปด้วยกลิ่นเลือดและฝุ่นเวท ประตูหินบานใหญ่เปิดออกเผยให้เห็นแสงสว่างจางๆของพื้นผิวโลก โทริออส ตาแก่หัวล้านที่ผ่านศึกมาไม่น้อย หันกลับมามองทั้งสอง พวกเจ้าถึงเวลาที่ต้องแยกทางกันแล้ว น้ำเสียงทุ้มต่ำแต่แฝงด้วยความเหน็ดเหนื่อยและเด็ดเดี่ยว ถึงพวกเขาจะเคยมีเรื่องกันแต่ก็ผ่านการต่อสู้มาด้วยกันทั้งสองฝ่ายจึงปล่อยผ่านเรื่องนี้ไปก่อน เรนยิ้มเล็กน้อย ขอบคุณสำหรับการนำทางและการต่อสู้ที่ผ่านมา ถ้าไม่มีคุณพวกเราอาจมาไม่ถึงตรงนี้ ริกยกกำปั้นขึ้นชุบอกตัวเองพร้อมรอยยิ้มสดใส โทริออส ข้าชอบการสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับเจ้า แต่ข้ารู้ว่าเจ้ามีเส้นทางของเจ้า โทริออสหัวเราะเบาๆ เส้นทางของข้าไม่เหมือนกับของพวกเจ้า ข้าจะยังคงอยู่ใต้ดินนี้รักษาสมดุลของมันต่อไป ถ้าอยากต่อสู้ก็มาที่ลานประลองของข้าได้ แสงจากเปลวเพลิงในดวงตาของเขาส่องวาบหนึ่ง ก่อนจะหันหลังเดินกลับเข้าไปในความมืด เรนกับริกเดินต่อจนถึงที่พักชั่วคราว ห้องพักราคาถูกที่พวกเขาเคยเช่าไว้ พวกเขาทรุดตัวลงแทบจะทันที ริกหัวเราะทั้งที่มีเลือดซึมจากแขน โอย แขนข้ายังชาอยู่เลยแต่คุ้มจริงๆ ศึกที่ผ่านมาข้าได้ขยายร่างจนถึงขีดสุด เรนนั่งสมาธิแสงสีเขียวจากศูนย์พลังชีวิตไหลเวียนทั่วร่าง อย่าใช้แรงมากเกินไปริก เราต้องฟื้นฟูถ้าบาดแผลไม่หายดีศัตรูครั้งหน้าจะฆ่าเราได้ง่าย ริกยิ้มแล้วเอนหลังนอน ข้ารู้แต่ข้าตื่นเต้นเกินไป อยากเจอคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งกว่าเดิม เรนวางมือบนหน้าอกริก พลังสีเขียวอุ่นไหลเข้าสู่ร่างเพื่อนร่วมศึก บาดแผลที่แตกร้าวตามกล้ามเนื้อค่อยๆสมานปอดที่ช้ำจากแรงกระแทกเริ่มฟื้นคืน พลังของเรนนั้นได้พัฒนาไปอีกขั้น หลังได้รับพลังจากประตูมิติ ริกหลับตาพริ้มถอนหายใจยาว พลังของเจ้านี่มันเหมือนอุ่นจากแสงอาทิตย์ ขอบใจนะเรน เรนยิ้มบางๆ เราเป็นทีมเดียวกันจะปล่อยให้เจ้าล้มไม่ได้ เมื่อริกหลับสนิทเพราะความเหนื่อยล้า เรนนั่งพิงผนังมองไปยังท้องฟ้ายามค่ำ หัวใจเขายังคงไม่สงบ ผู้ส่งสารปริศนา จุดพลัง และโทริออสที่เลือกอยู่ใต้ดิน ทุกสิ่งทุกอย่างบ่งบอกว่าเมืองนี้ยังมีเรื่องราวที่น่าค้นหาอีกมาก ถ้าโทริออสพูดจริง เมื่อแกนพลังถูกใช้เปิดประตูมิติ เมืองนี้อาจไม่เหลืออะไร แสงตาของเรนแข็งกร้าวขึ้น เราต้องแข็งแกร่งให้มากกว่านี้ ไม่ใช่เพื่อตัวเรา แต่เพื่อหยุดหายนะที่จะมาถ้าจะให้ครอบครัวขึ้นมายังดินแดนวิวัฒนาการชั้นที่สองนี้ ยามรุ่งสาง หมอกจางปกคลุมทั่วเมือง ริกตื่นขึ้นมาร่างกายแข็งแรงขึ้นกว่าเดิม เขายิ้มให้เรน พร้อมแล้วใช่ไหม เส้นทางของเรายังอีกไกล เรนพยักหน้า ไปกันเถอะ ตอนที่ 330 เช้าวันปกติในเมืองประกายแสง แสงอาทิตย์ยามเช้าส่องลอดหน้าต่างไม้เก่าเข้ามาในห้องเช่า เรนลุกขึ้นช้าช้าสูดลมหายใจยาวร่างกายที่เพิ่งผ่านศึกหนักยังคงมีร่องรอยความเมื่อยล้า แต่ดวงตาของเขายังคงคมชัดเหมือนเคย ริกบิดขี้เกียจจนเสียงข้อต่อดังกรอบแกบ นอนเต็มอิ่มสักทีหลังจากได้สู้มาเต็มที่ เขายิ้มกว้างเหมือนเด็กที่เพิ่งฝันดี เรนเก็บของเล็กน้อยใส่กระเป๋า ไปกันเถอะวันนี้ ข้าคิดว่าเราควรหาของกินให้เต็มท้องก่อน เมื่อก้าวออกจากห้องเช่า ลมเช้าพัดเอากลิ่นหอมของขนมปังอบใหม่ และเสียงผู้คนเริ่มพลุกพล่านเข้ามาในโสตประสาท เมืองประกายแสงในยามเช้าช่างต่างจากความมืดใต้ดินที่เพิ่งผ่านมาอย่างสิ้นเชิง เรนกับริกเดินเคียงข้างกันไปตามถนนปูด้วยหินสีอ่อน สายตาบางคู่หันมามองพวกเขา ไม่ว่าจะเพราะรูปร่างกำยำของริก หรือรัศมีสงบนิ่งของเรน ทั้งคู่ไม่สนใจสายตาเหล่านั้นแม้แต่น้อย ริกหัวเราะเสียงดัง ถ้ามีใครคิดจะตามสอดแนมเราละก็ให้มันเข้ามาเลย ข้าพร้อมจะสู้ทุกเมื่อ เรนเหลือบตามองเล็กน้อยแต่ไม่ตอบอะไรเพียงแค่ก้าวเดินต่อไป พวกเขาแวะร้านอาหารริมถนน โต๊ะไม้เรียบง่ายกับกลิ่นหอมของซุปเนื้อร้อนๆและขนมปังสดใหม่ทำให้บรรยากาศอบอุ่น เรนนั่งอย่างเงียบสงบตักซุปช้าๆ ริกกลับกินอย่างอร็ดอร่อยเสียงซดซุปดังไม่ขาด อร่อย ฮ่าฮ่าฮ่าแบบนี้แหละที่ทำให้ชีวิตมันมีความสุขหลังศึกหนัก ริกพูดพลางฉีกขนมปังคำโต เรนยกแก้วน้ำขึ้นจิบก่อนตอบเสียงเรียบ อย่างน้อยก็ยังมีวันที่เราสามารถนั่งกินได้โดยไม่ต้องระวังมากนัก ถึงจะรู้ว่ามีใครบางคนคงจับตามองเราอยู่ก็ตาม ผู้คนรอบข้างพูดคุยกันอย่างออกรส เสียงเด็กหัวเราะวิ่งเล่นไปตามถนน พ่อค้าแม่ค้าตะโกนเรียกลูกค้าขายผ้าอาหารและของใช้ประจำวัน เมืองประกายแสงยังคงเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวา ริกเอนหลังพิงเก้าอี้อย่างสบายใจ เรน บางทีข้าก็คิดนะว่าถ้าเราไม่มีศัตรูที่แข็งแกร่ง ไม่มีหายนะเราคงอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆได้ เรนมองออกไปนอกหน้าต่าง ดวงตาสะท้อนแสงแดดอุ่นแต่ภายในยังเต็มไปด้วยความระแวดระวัง บางที แต่โชคชะตาของเราคงไม่ยอมให้สงบได้นานหรอก ริก หลังจากทานอาหารเช้าเสร็จ เรนกับริกเดินต่อไปตามถนนของเมือง สายตาของผู้คนยังจับตามองพวกเขาเป็นระยะ แต่ทั้งคู่ยังคงไม่สนใจ ก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างสงบ และแม้วันนี้จะดูเหมือนวันปกติที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่เงาแห่งหายนะก็ยังคงรออยู่ไม่ไกล